ไม่แน่นอน อ่ะทีนี้มาดูทางฝั่งของคุณอนุทินกันบ้าง อนุทินชาญวีรกูลนะครับหลังจากที่แหมเมื่อคืนก็ลุ้นนะว่าเออเอาแหละแม้ว่าคุยกันแล้วคุยกันนอกรอบแล้วเนี่ยเขาก็รู้กันแล้วแหละนะอย่างที่เรารายงานข่าวให้ฟังว่าสายข่าวเขาก็รายงานว่าโอ้ยเขาคุยกันเรียบร้อยแล้วเหลือแค่แถลงข่าวเป็นทางการเท่านั้นเอง วันนี้นายอนุทินชาญวีรกูลนะครับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเดินทางไปที่ สภา นะไปเจอปุ๊บนักข่าวก็ถามทันทีเลยบอกว่านี่ท่านอนุทิน พรรคประชาชนแถลงข่าวสนับสนุนท่านเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยนะ และเพื่อไทยเองเขาก็ดำเนินการยื่นทูลเกล้ายุบสภานายอนุทินก็เจอคำถามแบบนี้นะก็ แรกๆก็ยังไม่ตอบ นักข่าวถามต่ออีกว่าดีใจหรือเปล่าที่พรรคประชาชนเนี่ยจะโหวตสนับสนุนเป็นนายกรัฐมนตรีคุณผู้ชมว่านายอนุทินจะตอบว่าดีใจหรือไม่ดีใจไปฟังกันครับ
ของพรรคประชาชนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดีใจรู้สึกรู้สึกขอบคุณมากๆด้วยครับ
ค่ะ ค่ะคุณอนุทินแต่ว่า
ประชาชนนะ
แต่ว่าพรรคเพื่อไทยกำลังจะยื่นยุบสภาค่ะ
กลายเป็นว่าตอนนี้ ยุบสภาด้วยอะค่ะท่าน
แก้เกมนี้ยังไงบ้างคะ คุณอนุทินมีความเห็นยังไงบ้าง
ฮะ
มีความเห็นอย่างไร มีความเห็นยังไงคะที่พรรคเพื่อไทยเตรียมยุบสภาแล้วค่ะ
เหมือนเขาควบคุมเสียงไม่ได้เสียงน้อยกว่าฝ่าย
เดี๋ยวขอไปประชุม
เหมือนเขาบอกว่า
ขอไปประชุมทางฝั่งพรรคภูมิใจไทยก่อน
พอพอเป็นรัฐรัฐบาลเสียงข้างน้อยเขาเลย
เขาเขายกข้ออ้างว่าถ้าเกิดเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยมันจะแบบพาประเทศไปไม่ได้ไม่รอดอย่างเงี้ยค่ะท่าน เป็นเหตุที่สามารถทำให้ยุบสภาได้ไหมคะ
ดูดูดูร่างที่ ที่ทางพรรคประชาชนได้แถลง นะครับ
ค่ะ
มันมีมันมีคำตอบอยู่ในนั้นหมดแล้ว
เขายื่นมาห้าข้อค่ะ
พร้อมสิครับ ได้ทุกข้อครับ
อ่านะครับคุณอนุทินก็บอกว่าดีใจแล้วก็ขอบคุณมากนะครับส่วนเรื่องของเงื่อนไขที่พรรคประชาชนแถลงเนี่ยก็บอกว่าพร้อมครับยอมรับได้ทุกข้อนะ อ่าอันนี้อันนี้ในฝั่งของพรรคภูมิใจไทย คือคือในทางการเมืองเนี่ย เขาบางบาง คนเขาก็มีวิธีคิดแบบนี้นะครับคุณผู้ชมว่าเอานะรับไปก่อน นะ ขอให้เราได้อำนาจมาก่อนแล้วถึงเวลาเนี่ยค่อยว่ากันไอ้ค่อยว่ากันนี่แหละมันก็จะเป็นเรื่องของ ทักษะแท็กติกประสบการณ์ของความชำนาญในทางการเมืองว่าเมื่อถึงเวลาสมมุติว่าจะไม่ทำตามข้อตกลงเนี่ยมันจะต้องทำอย่างไร ให้รู้สึกว่าไม่ได้เป็นผู้ร้ายไม่ได้เป็นคนที่ไม่รักษาสัญญานะเออนักการเมืองก็จะมีวิธีการอธิบายแบบนี้นะแต่คำถามที่จะต้องถามก็คือว่า ไอ้สี่ห้าข้อที่ พรรคประชาชนตั้งเงื่อนไขขึ้นมาเนี่ย มันสะท้อนผลประโยชน์ของประชาชนหรือเพียงแค่ผลประโยชน์ทางการเมืองของพรรคที่ชื่อประชาชน เอาให้ชัด นะเอาให้ชัด มันไม่มีเรื่องว่าประเด็นที่สังคมกำลังที่ มีความร้อนอกร้อนใจกันอยู่เรื่องปัญหาชายแดนเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ว่าจะเอายังไงเรื่องอื่นๆเรื่องเศรษฐกิจปากท้องจะแก้ไขกันยังไงจะมีอะไรเป็นสิ่งที่เร่งด่วน แปลว่าพรรคประชาชนไม่ได้ใส่ใจเลยใช่ไหมว่าพรรคภูมิใจไทยขึ้นมาสี่เดือนเนี่ย จะทำงานได้ไม่ได้ยังไงไม่เป็นไรเราขอให้ได้แก้รัฐธรรมนูญก็พอใจแล้วแล้วเดี๋ยวเลือกตั้งฉันก็เอาความได้เปรียบตรงนี้ไปหาเสียงอีกทีหนึ่งแล้วบอกเลือกผมเลือกผมนะเนี่ยพวกนี้มันทำมาหมดแล้วไม่ได้เรื่องได้ราวเลยเลือกผมให้โอกาสผมทำผมยังไม่ได้ทำพรรคประชาชนเขาก็คิดแบบนี้ว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเลือกตั้งใช่ไหมครับคนก็เบื่อการเมืองแบบเก่าอะเพื่อไทยก็แล้วนะเอ่ออนุทินก็แล้วภูมิใจไทยก็แล้วเอ้าลองดูซิว่าลองดูไอ้ของใหม่ๆกันบ้างอ่าคะแนนก็จะไหลมาอันนี้คือเอ่อระบบคิดที่เขาวางกันเอาไว้นะครับ มาดูทางฝั่งเพื่อไทยกันบ้างนะอย่างที่บอกแต่ละคนแต่ละพรรคมีเกมของตัวเอง เมื่อเราเสียงน้อยเราอาจจำเป็นจะต้องเล่นตามเกมของคนที่เสียงเยอะไปก่อนนะก็ไปหือหาไม่ได้นะครับ